นิทานหลอนเรื่องผีแตงโม ลึกเข้าไปในใจกลางฟาร์มร้างที่ซึ่งเถาวัลย์พันรอบความทรงจำที่ถูกลืม มีเรื่องเล่าที่กระซิบในหมู่คนในท้องถิ่น เรื่องราวของผีแตงโม ตำนานเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน ชาวนาชื่อโอแมนทอมสัน ปลูกแตงโมที่ฉ่ำที่สุดและชุ่มฉ่ำที่สุดในเทศมณฑลทั้งหมด ความลับของเขาคือข้อตกลงที่เขาทำกับวิญญาณแห่งผืนดิน ข้อตกลงที่ทำให้แตงโมของเขามีรสหวานนราวกับอยู่ในโลกอื่น ฤดูร้อนอันเป็นเวรเป็นกรรมครั้งหนึ่ง ขณะที่ชายชราทอมสันต้องทำงานหนักภายใต้แสงแดดที่แผดจ้า เขาก็ตกเป็นเหยื่อของการเจ็บป่วยอย่างกระทันหันและลึกลับ บนเตียงมรณะเขาได้ขอเป็นครั้งสุดท้ายที่จะฝังไว้ท่ามกลางแปลงแตงโมอันเป็นที่รักของเขา โดยหวังว่าจะได้เป็นหนึ่งเดียวกับดินที่ทำให้เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างอุดมสมบูรณ์ตลอดชีวิต ชาวเมืองเคารพความปรารถนาของชายชราทอมสัน จึงฝังเขาไว้ใต้เถาวัลย์ พวกเขาไม่รู้เลยว่าจิตวิญญาณของชาวนาชรายังคงอยู่ และเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนไป ลักษณะของการปรากฏตัวของวิญญาณของเขาก็เปลี่ยนไปเช่นกัน เมื่อแตงโมลูกแรกของฤดูกาลสุกงอม ปรากฏการณ์ที่น่าขนลุกก็เริ่มปรากฏ ชาวเมืองรายงานว่าพบเห็นสิ่งแปลกประหลาด เช่น ลูกกลมเรืองแสงลอยอยู่เหนือแผ่นแตงโม เสียงกระซิบของเงาร่างเงาท่ามกลางเถาวัลย์ และเสียงหัวเราะที่น่ากลัวอย่างอธิบายไม่ถูกก้องกังวานตลอดทั้งคืน ว่ากันว่าผีแตงโมดังที่ผู้เฒ่าทอมสันกลายเป็นนั้น ว่ากันว่าเดินเตร่ไปในทุ่งนาปกป้องผลไม้อันล้ำค่าของเขาจากผู้ที่กล้าเข้ามาใกล้ ชาวบ้านเตือนว่าใครก็ตามที่กล้าเด็ดแตงโมออกจากแผ่นผีสิงจะต้องได้รับความโกรธแค้นจากชาวนาผีสิง วัยรุ่นที่แสวงหาความตื่นเต้นและการผจญภัยออกเดินทางในคืนเดือนหงายเพื่อท้าทายตำนาน พวกมันติดอาวุธด้วยไฟฉายและจิตวิญญาณที่กล้าหาญย่อตัวผ่านเถาวัลย์ที่รกร้างเสียงหัวเราะของพวกเขาตัดผ่านความเงียบสงัดของค่ำคืน ขณะที่วัยรุ่นผู้กล้าหาญคนหนึ่งเอื้อมมือไปหยิบแตงโม ความหนาวเย็นก็ปกคลุมไปในอากาศเสียงหัวเราะของผีแตงโมดังก้องและน่ากลัวมากขึ้นกว่าเดิมวีนเลื้อยไปรอบๆผู้บุกรุกและโอบล้อมพวกเขาไว้ด้วยอ้อมกอดแห่งวิญญาณ แตงโมที่ครั้งหนึ่งเคยชุ่มฉ่ำกลับกลายเป็นรสขมและเน่าเสียในมือ วัยรุ่นที่เป็นอัมพาตด้วยความกลัว ร้องขอความเมตตาในขณะที่ร่างที่น่ากลัวของชายชราทอมสันโผล่ออกมาจากเงามืด ดวงตากลวงกลวง ของเขาเปล่งประกายด้วยความรุนแรงราวกับอยู่ในโลกอื่น ในขณะที่เขาชี้นิ้วปีศาจไปที่ผู้บุกรุกและประณามพวกเขาที่ไม่เคารพสถานที่พำนักแห่งสุดท้ายของเขาแผ่นแตงโมผีสิงซึ่งถูกวิญญาณอาฆาตสาปตลอดกาล กลายเป็นเรื่องเตือนใจที่เล่าขานกันรุ่นต่อรุ่นชาวบ้านที่ตอนนี้ระวังเรื่องเหนือธรรมชาติได้หลีกเลี่ยงฟาร์มที่เคยเจริญรุ่งเรือง โดยทิ้งผีแตงโมไว้คอยปกป้องพืชผลของเขาชั่วนิรันดร์